สวัสดีครับผม บ่าวลภคนอิสาน ที่พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเฟืองครับผม บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ บรรยากาศเป็นตานอนคือหยังนี่ ฝนก็ตกรินครับผมเบิดคืนเนาะ ฝนก็ตกรินเบิดคืน เอ้ยพาพี่น้องมาเปิด อ่า เปิดตัดใย เปิดตัดใยโรงเรือนเห็ดเฟืองครับ เห็ดฟาง อันนี้เป็นเตาอบครับ เตาอบไอน้ำ ได้สี่คืนแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาเปิดเบิ่งครับผม เอาอันนี้คีบไว้ครับ เปิดออกก่อนครับผม นี่ครับผม เปิดประตูโรงเรือนแล้วครับ เป็นโรงเรือนขนาดเล็กครับผม เดี๋ยวจะไปเปิดประตูฝั่งทางพู้นครับผมบัดนี้ อันนี้ก็เป็นใยเห็ดครับผม เป็นขาวๆครับ จะประมาณนี้ครับผมนี่ นี่ชั้นบน ขาวๆเลยครับ เดี๋ยวจะไปเปิดประตูทางนู้นครับ นี่ครับ เปิดโรงเรือนไว้ทั้งสองฝั่งแล้วครับ เพราะว่ามันจะมีก๊าซเสียครับอยู่ในนี้ เราจะเข้าไปบ่ได้ เปิดไว้ประมาณสามสิบถึงชั่วโมงหนึ่งครับ ครับหลังจากเปิดประตูไว้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับผม จะพาพี่น้องมาเบิ่งใยเห็ดครับผมบัด นี่ครับ มันขึ้นไปนำไม้ไผ่นำครับผม ข้างบนก็มีครับ ข้างบน นี่ครับใยกะเดินดีพอสมควรอยู่ครับผม เป็นขาวๆไปเลยครับ ทั่วแปลงเลยครับ อันนี้ชั้นสองครับ อันนี้จะเป็นชั้นล่างครับผม ชั้นล่างก็จะประมาณนี้ครับ เดินดีอยู่ครับ อันนี้เป็นโรงเรือนขนาดเล็กครับ เป็นทดลองครับผม ผู้ใดมีประสบการณ์หรือว่ามีความรู้เพิ่มเติมก็แนะนำบ่าวลภมาในเด้อครับเด้อครับผม เป็นมือใหม่ครับผมนี่ หัดเฮ็ดครับผม เพิ่งก็เคยเฮ็ดตั้งแต่กองเตี้ยครับ บ่เคยเฮ็ดอัน อ่า โรงเรือนแบบนี้ครับผม ก็เพิ่งจะเรียนรู้ครับ เชื้อเห็ดก็เดินดีพอสมควรอยู่ครับผม เดินทั่วแปลงอยู่ครับ ก็เปิดอันอากาศเปิดประตูไว้โดนเติบแล้วมันก็อยากใยมันก็อยากยุบลงแหน่ล่ะครับ มันถูกอากาศครับผมนี่ ตอนช่วงแนมเข้ามาทีแรกมันก็เป็นฟูๆอยู่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งด้านทางนี้นำครับผม ด้านทางนี้ก็เดินดีพอสมควรอยู่ครับ ก็สวยงามอยู่ครับผม ไม้ไผ่ก็ยังอยากเกิดอยู่ อันนี้ก็เป็นชั้นสองครับผม ใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ชั้นล่างครับผม ชั้นล่างก็เดินดีอยู่ครับ ขาวจันพานไปเลยครับผม ขาวสวยครับผมพุ่นนะ พี่น้องผู้ใดที่เฮ็ดเห็ดฟางเนาะครับเนาะ มีประสบการณ์ก็ติชมบ่าวลภมาได้ครับผม นี่ นี่คำแนะนำครับ ทางนี้ก็เป็นเตานะครับ เตาก็เฮ็ดเองครับผม พี่น้อง เตาก็เฮ็ดเองครับ ซื้อเหล็กมาเฮ็ดครับ กับถัง ถังนี้ก็หน่วยละสี่ร้อยซาว อันนี้ก็เฮ็ดไปเอาเองครับผมนี่ ปกติแล้วเพิ่นก็จะมี มีก๊อกครับอยู่ลุ่ม บัดนี้ก๊อกก็ตัวละหลายบาทอยู่ครับ ผมก็เลย ผมก็เลยว่ามีเหล็กอยู่ ผมก็เลยต่อเหล็กขึ้นมานี่ ให้มันสูงกว่า สูงกว่าถังครับ ให้สูงกว่าถัง สูงกว่าระดับน้ำอยู่ในถังครับผมนี่ มันก็น้ำมันก็บ่ไหลออก ยามมันก็เติมน้ำเข้าไปในนี้ ท่อนี่ก็จะเป็นท่อแบบสองนิ้วครับ ต่อเข้าไปทางพู้นนำ อันนี้เฮ็ดเผื่อไว้ครับผม เพื่อเฮ็ดโรงเรือนฝั่งทางพี้ก็เลย พยายามนั้นก็เอาผ้าอัดไว้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจครับผม ที่มารับชมเนาะครับเนาะ ขอบคุณกำลังใจครับผม อ่า สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ